สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ae' Diary ค่ะ ตอนนี้นะคะเออยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เก๋ไก๋ใจกลางเมืองเลยค่ะ ร้านนี้ก็คือร้าน SONDER นั่นเอง จริงๆ เอมาร้านนี้สองครั้งแล้วนะ แล้วทุกครั้งที่เอมาก็ชอบมากคือ ต้องบอกว่าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกครั้งเดินเข้ามาแล้วหัวใจละลายอะ่ะ วันนี้อยากจะพาทุกคนมาดูจริงๆว่าที่เนี่ยมันมีความพิเศษมากขนาดไหน เราดูสิคะว่ามันเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่เหมือนใครเลยนะ ถ้าใครๆเป็นแฟนเฟอร์นิเจอร์นะคะ เรามาดูมุมต่างๆของร้านนี้เลย เอบอกได้เลยว่าทุกอย่างนะในร้านเนี้ยมันมีความกิ๊บเก๋ของมันอยู่อะและที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เอชอบก็คือเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นของที่เนี่ยค่ะ มัน unique มากๆเลย คือเก้าอี้เป็นเก้าอี้เตียงเป็นเตียงโต๊ะเป็นโต๊ะจริง ๆ แล้วแต่ละตัวนะคะ มันมี character ของมันดูอย่างห้องนอนห้องนี้ค่ะ มีความหวานซ่อนเปรี้ยวนะ แต่มากกว่าหวานซ่อนเปรี้ยวอะมันคือความทันสมัยอะ เรามาดูห้องต่อไปว่ามีอะไร เอาเป็นว่าแค่ห้องรับแขกก่อน นี่มันดู simply นะ ดู simple มากๆ แต่มันเป็นห้องรับแขกที่พรีเมียม เริ่มจากไฟ chandelier นี้ก่อนเลยนะคะ คือต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่ modern เท่านั้นถึงจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะมาคุยคอนเซปต์กัน เพราะบอกได้เลยค่ะว่าทุกชิ้นมีคอนเซปต์ไม่ได้มากันง่ายๆ ดีไซน์ simple แบบนี้นะคะ เรียกว่าเรียบหรูแล้วดูดีเลย โซฟาสีชมพูอ่ะ คือเห็นแล้วชอบมากเลยอ่ะ บอกได้เลยนะว่าโซฟาแบบนี้สาวๆควรจะต้องมีไว้สักตัวหนึ่ง คือเห็นแล้วยังรู้สึกว่าแบบ สีมันชานมมากๆ น่ารักมากเลยอ่ะ คือต้องบอกว่าชอบไฟทุกดวงที่นี่ดีกว่า แล้วก็ชอบโต๊ะแบบนี้นะคะ คือมันเป็นโต๊ะที่มีดีไซน์ มันเป็นโต๊ะที่แข็งแรง ไม่ได้ดูหรู แต่ดูคลาสสิก คงทนยาวนาน คือเรียกว่าซื้อวันนี้อยู่ได้ถึงลูกถึงหลานเลยทีเดียวที่นี่นะคะเป็นโชว์รูมที่มีอยู่สองฝั่งด้วยกัน มีฝั่งนี้แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูให้ทั่วๆว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้นะคะเรียกว่าเป็นฝั่งที่แบบตอนนี้เขากำลังดีไซน์โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์นะคะสำหรับคอนโดมิเนียมอยู่แต่ละ session ก็คือแต่ละห้องนั่นเองค่ะเอ๋ชอบมุมนี้มากเลย ต้องบอกว่า warehouse นี้นะคะเป็น warehouse ของลูกศิษย์เลยเดี๋ยวมาดูคอนเซปต์กันแล้วเดี๋ยวจะพาไปเจอเจ้าของนะคะว่าเขามีคอนเซปต์ยังไงเขาคิดยังไงนะที่เขานำเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เข้ามาไปเจอพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ พี่เอ
สวัสดีค่ะฮัลโหลอีก
สวัสดีค่ะ
นี่ทำเหมือนเป็นโชว์รูมตัวเองอะ <laughs> คือพี่เนี่ยมาดูที่นี่สองรอบแล้วทุกครั้งที่มาเนี่ยก็ชอบมากเลยนะ
ค่ะ
และครั้งเนี้ยก็เลยพาทุกคนมาเยี่ยมอีกทีนึงอยากให้เล่าคอนเซปต์ให้ฟังหน่อยอะว่าโชว์แกลเลอรี่เนี้ยมันมีคอนเซปต์มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อืมขอบพระคุณมาก โอเคค่ะ ก็จริงๆ เริ่มตั้งแต่อีกอะทำบริษัท Interior ละกัน อีกทำบริษัท
อืม
Interior Turnkey แต่ว่าอีกอะ support ลูกค้าในทุก segment พอขึ้นมาระดับ segment แบบเริ่มบนๆนะ เราก็เห็นแล้วว่าตลาดมี player ของแบรนด์ Luxury Brand เนี่ยอยู่ไม่เยอะมาก
อืม
option ลูกค้าก็น้อย ก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะเอาอะไรเข้ามาให้มันดูแบบสนุกสนาน
อืม
ให้มันดูมี option ให้ลูกค้าเลือกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกก็เลยเปิด Sonder Living เพราะว่าจริงๆ Sonder Living เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ well known ที่เมืองนอกอยู่แล้วนะคะ เขามีหลายสาขาทั่วโลกอยู่แล้วมีทั้งหมด
I see
เจ็ด ดีไซเนอร์ด้วยกันในแบรนด์นี้นะคะ เพราะฉะนั้น
มีเจ็ดดีไซเนอร์
ใช่ ก็เลยจะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเอาแบรนด์นี้เข้ามาแล้วเนี่ย ลูกค้าเขามีความหลากหลายอะวาไรตี้
อืม
สมมุติว่าเราจะแต่งหนึ่งหลังอยู่กับคุณแม่หรืออยู่กับลูกชายอะไรเงี้ยก็สามารถใช่
มันก็ตอบโจทย์ได้ทุกคนเออใช่
ก็คือแบบทุกคนมาแล้วเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบได้มัน character มันใช่เพราะแบรนด์แต่ละแบรนด์เขามีคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกัน
จริงมันวาไรตี้จริงใช่อ่าฮะ อืม เดี๋ยวเราพาทัวร์หน่อยดีกว่าว่า
ได้
แต่ละที่เนี่ยมันมีคอนเซปต์ของมันยังไงบ้าง อย่างเช่น มุมรับแขกแบบนี้
อืม
คอนเซปต์ของเขาคือยังไงอ่ะ
อืม คืออย่างในโชว์รูมนี้นะคะ อีกจะเซตเป็นตัวอย่างห้องแบบมีทั้งห้องนอน
อ่าฮะอ่าฮะ
ห้องทานข้าว มีห้องรับแขกอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็เป็นไอเดียเฟอร์นิเจอร์ของเราที่บอกว่ามี
ม
เจ็ด แบรนด์นะคะ อีกก็จะลงแบบ mix and match ก่อนหน้านี้อีกแยกโซน
อ่า
พอแยกโซนไปแล้วเนี่ย ลูกค้าบางคนแบบอยากรู้ว่าอันนี้มันจะเข้ากับอันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
ตอนนี้อีกก็ mix ให้ดู
อืม
ว่าแต่ละแบรนด์ในนี้นะ เป็น luxury modern เขาก็ยังสามารถเข้ากับแบบแนวเอ่อ mid century เป็น contemp ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออีก
อย่างเช่นประมาณนี้
mix ให้ดูอ่าอย่างตัวนี้ค่ะ อีกก็มองแล้วว่าเอ้ยถ้าเราเอาเฟอร์นิเจอร์แนว contemp เนาะมาผสมผสานอย่างงานไม้อย่างเงี้ยค่ะคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันดูแบบมันมี
อืม อ่าฮะ
detail อ่ะมันไม่ modern โซฟาเราก็จับแบบ
จิก
modern มาเลยเห็นไหมว่าลดทอนก็อย่างตัวเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เราก็เป็นโต๊ะกลางที่แบบดึงงานสแตนเลสอะไรขึ้นมาค่ะก็
อืมอันเนี้ยมันคือโต๊ะสไตล์อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็น modern ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ คือ modern ปุ๊บเราจะไม่เรียบเรียบ
อืมจริง
อ่า
ตัวเนี้ยชอบมากเลย แล้วจริงๆต้องบอกว่าอันนี้ชอบทั้งมุมเลยนะชอบเรารู้สึกว่ามัน
ค่ะพี่
feminine มาก
เหมาะกับพี่เอ๋มากค่ะ
เหมาะมาก
เพราะว่าพี่เอ๋เป็นคนชอบสีสัน
ใช่ เป็นคนชอบสีสัน่
ใช
แต่มันไม่ได้หวานจนเกินไปไง เราไม่ใช่ผู้หญิงห่วานๆใช่ปะคือเรารู้สึกว่าเปรี้ยวก็ใช้ได้
ใช อืม
น่ารักก็ใช้ได้ คือมันน่ารักมันนมเย็นแล้วอันเนี้ยมันก็มีความเก๋อ่ะ เออมันคือ
ใช่ อันนี้จากดีไซเนอร์ Tracy Boy ก่อนหน้านี้เขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เขาก็เลยมีพวกลูกเล่นที่เป็นแบบ
อืม
pattern มีสีหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูเซตตรงนั้นนะคะ
อ๋อเออเออไหนไปดูกันเลย
ก็คือมีลายดอกไม้มีอะไรเข้ามา งานเขาก็จะดู feminine แล้วมีตัว material นะคะ ถ้าพี่เห็นก็มีทั้งทองเหลือง มีทั้งงานไม้
ใช่
ในมุมหนึ่งของบ้านหลังหนึ่งจะทำให้มันสนุกสนานขึ้น wallpaper ช่วยได้
จะต้องเป็นยังไงบ้างใช่
หรือเฟอร์นิเจอร์ที่แบบมีสีอย่างเงี้ยค่ะ พอดึงขึ้นมามันแบบเอ้ยรู้สึกสนุกเลยอ่ะอย่างโคมไฟอันเนี้ยค่ะ
จริง
เป็นแบรนด์ Kelly Hoppen
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ไม่ไม่ได้มาจาก Tracy Boy หรือ Maison ห้าสิบห้า อะไรที่เรามีเลยไม่เกี่ยวแต่ว่าก็มา
ไม่เกี่ยวเลยอือฮะ
mix ให้ดูว่าของในนี้
อืม
สามารถที่จะเอามาผสมกันแล้วคือสวย
อีกมันมีมุมนู้นนะเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันดีกว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสีมันค่อนข้างคุมโทนนะมุมที่สีสันก็สีสันจริงๆแบรนด์
ค่ะ ตัวนี้หลังม่านค่ะเป็นเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ที่อีกทำขึ้นมาคือจะไม่ได้ขายเฟอร์นิเจอร์แบบเป็นชิ้นๆ แต่ว่าเราจะขายเป็น mini interior package ถ้าพี่มีคอนโดอยากได้เฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจแบบซื้อเป็นเซตแต่ว่าของอีกเนี่ยคือ
คอมแพค อ่าฮะ
mini interior ก็คืออีกอะลงเฟอร์ให้มีบิวตกแต่งให้บางจุดที่จำเป็นจริงๆ
อืม
มีวอลเปเปอร์แล้วก็มีผ้าม่านให้ แล้วอีกจะไปจนถึง prop เช่นโซนนี้อะค่ะพี่เอ๋แพ็กเกจที่เป็น
เช่นยังไงบ้าง
modern vintage คือเราเราเซตอะเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเป็นหลัก
ด้วยไง เออ
อืม
ซึ่งมันถูกต้องนะ
เราต้องเน้นว่าระยะเวลาต้องทำเร็วเพราะบางคนเขาปล่อยเช่า
อ่า จริงจริงจริง
คือจะไปทำแบบหูบิวเนิ่นนานไม่ใช่
ก็ไม่ได้
แล้วเราลงทีเนี่ยเราก็ลงแบบรืดทีเดียวยัน prop เขาสามารถเอารูปสวยๆไปโพสต์ปล่อยเช่าได้เลย add value ให้ให้เขาอีกว่าห้องเขาแบบแพงกว่าคนอื่น
อื ม อ่าอ่าฮะ เวลาที่เราบอกว่ายันพ็อปหมายถึงว่าเราช่วยตกแต่งช่วยดีไซน์นู่นนี่นั่นแขวนอะไรต่างๆให้หมดเสร็จสรรพ
ตกแต่งให้หมด คือมันเป็นแพ็กเกจอยู่แล้วค่ะ สามารถที่จะเลือกตอนนี้เรามีสามแพ็กเกจ
อ่าอ่า
ค่ะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่า เอ้ย ฉันชอบวินเทจฉันก็เอานี้หรือถ้าฉันไม่ชอบ
อ่าฮะ
ฉันก็มาดู อันนี้เป็นอย่าง
ชอบอันนี้มากเหมือนกัน
Neo Pastel มันก็จะเป็นแบบ modern ขึ้นมา คือจะบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นพรีเมียมแพง เพราะฉะนั้นตัวแพ็กเกจที่เราทำอะค่ะ ก็จะเป็นราคาที่ตอบโจทย์คอนโดระดับกลาง
อืม
โอเค
อืม
อาจจะไม่ใช่แบบห้องละล้านกว่าบาท แต่ว่าต้องห้องละประมาณสี่ล้านขึ้นไปก็คือเวลาปล่อยเช่าอ่ะเขาคืนทุนภายใน
อ่าสีนั้นขึ้น
สิบ เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็คืออีกมองในแง่ของ investor ด้วย หรือแม้กระทั่งอยู่เอง
ดีมากเลยนะเมื่อกี้ที่บอกว่ามีสามแพ็กเกจเนี่ยคือเลือกตามดีไซน์คือตามสไตล์เช่นแบบวินเทจหรือว่าแบบอื่นหรือว่าเป็นแพ็กเกจของราคาหรือเป็นแพ็กเกจของสีสันหรือยังไง
เป็นสไตล์ ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นคอนเซ็ปต์ก็คือวินเทจอันนึง เป็น neo pastel ที่เป็น modern อันนึง
อ๋อแบบนี้
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น modern natural ก็คือจะมีอย่างอันนี้ไม่มีงานไม้เห็นไหมคะ
อืม เออใช่
เดี๋ยวอย่างอันนู้นเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกงานไม้เท่ๆ
เมื่อกี้วินเทจ
ก็จะมีเนี่ยงานไม้อ่า
อันนี้ก็ชอบ
แล้วก็มีงานหนังอะไรเงี้ย คือโทนเนี้ยผู้ชายก็อยู่ได้กลางๆ
อืม เออผู้หญิงก็ได้นะก็ชอบนะ
ผู้หญิงก็ได้ใช่ sizing อ่ะมันแตกต่างจาก
อ่าฮะ
Sonder มันเป็น compact size ที่เราไว้ตอบโจทย์ของคอนโดอย่างเดียวเลย
จริงจริงจริง
อันนี้ค่ะเป็นแบรนด์ Fur Lab นะคะ เราสามารถที่จะดูได้ใน Facebook ของ
อื
Fur Lab เลยว่าเรามีคอลเลกชันอะไรอย่างไรนะคะ
ม
เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานก็ฝากสำหรับคนที่มีคอนโด
อ๋อ แบรนด์น้องใหม่ใจรักนะคะสำหรับใครที่รักการดีไซน์เนอะเออหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นจริงๆเป็นคนรักดีไซน์เหมือนกันแต่ไม่ค่อยรู้จักแบรนด์หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆที่เริ่มใครๆเอ๋เริ่มเริ่มศึกษานะเอ๋ว่าถ้าใช้ก็ใช้ของดีไปเลยดีกว่านะกลับบ้านมามันอยาก
ใช่ค่ะ
relax อะมันก็จะได้สบายใจ
ไม่ต้องคิดมากด้วย
จริง
เพราะว่าอีกแต่งให้เนี่ยสี่วันจบไม่พอในระหว่างนั้นพี่เอ๋ไม่ต้องเข้าไปพี่เอ๋สามารถดูจากกล้องวงจรปิดอีกมีให้ในทุกเคสนะคะ
อื อืมอืม มันดีตรงนี้แหละตอบโจทย์ชีวิต
คือดูจากมือถือไปเลยช่างเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยดูไปเลยใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือแบบแต่งจนจนจบที่ prop แล้วอะแค่ยกกระเป๋าเข้าไปก็อยู่ได้เลย
อันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเพราะสิ่งที่ไม่มีก็คือเวลาเนี่ยแหละ
ถูกต้องสำคัญที่สุด
สำคัญแต่วันนี้เอกก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะทั้งเรื่องของดีไซน์เรื่องของสไตล์ด้วยนะคะเรื่องของยุคสมัยต่างๆรวมไปถึงเรื่อง material คือต้องบอกว่าความรู้อัดแน่นไม่พอความสวยด้วยนะดีไซน์ก็อัดแน่นสวย simple คลาสสิกแล้วก็ modern มากชอบมากเลยนะคะและในครั้งหน้าจะมีอะไรคอยติดตามกันกับ Ae' Diary แล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย